เฮ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มื้อนี้เฮาก็นำก้นยายไล่มานะคะ นำก้นยายไล่มากินต้มปลาแม่ยายดาแต่เบิ่งแล้วสิปล่อยเด้อครับผมโอ้ย คิดฮอดบ่ มันมันฮู้ได้นี่ว่าอั่น มีคนบ่ทันได้ลงจากรถ
เดี๋ยวอะไรก็
มันฮู้ว่ามันบ่ทันบ่ทันมีผู้บ่ทันได้ลงจากรถก็มี มันท่า
อย่าหันหลัง
<laughs>
ให้ดมนะคะ
อื้อ จ๊ะ
อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮะไปเฮ็ดงาน ฮะคืออยู่ อ้ายพ่อผู้ใหญ่กำลังโอ้ <laughs> เอา โอ้ยไทแขกคือนอนตื่นสวยแท้ เอาติโอ้เราว่าอยู่ อืม อันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอันมารับ อะเอา มันก็สวยแล้วเนาะแดดจนออกแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยได้ยินได้ยินข่าวว่าสาบ สาบลา บอกต้มปลาไว้บ่มากิน
เดี๋ยววันนี้ได้กินไว้ว่ามากินเดี๋ยว
โจมา นู่นเราคืนมาเป็นเบญจลักษณ์มือว่านนี่ พ่อใหญ่หลอดประกาศขึ้นสวัสดีค่ะ อันโพธิสุวรรณพะนะเอาว้าย เรากันแล้วจิปล่อยไงเนี่ย
เรียกว่าเลยนี่เดี๋ยวมันยาก
ผู้ใดไหนมาบักโดติ
เอาไปไว้หยังอยู่หันก็เหมือนมันก็คาบ
ได้ยักตัว
ลองตัวผมขึ้น
สองตัวโอ้ ทองขาวครับ ครับผมเอา นาย อือ เอา เอาเอาเอา มันเป็นตาสั่ง เอา ถ้วยสิพัง เอาเอาเอา
เอาเบิดนั่นล่ะตัววันนี้นะ
ใส่เพิ่นว่าเพิ่นสิสูบปลาใส่จับ เพิ่นว่าสิสูบปลาใส่จับ สูบทางนี้บ่ แม่มไปแม่โดจับปลา อุ๊ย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  <laughs> จังว่าสิลงอีหลีตั่วหนาว
เจ้าคิดผิดหรือคิดถูกเท่านั้นแหละเจ้าสิลงนะ
<laughs> โอ๊ยบ่ลงนำหมู่เดะแต่ส่ำนี้ก็แตก เป็นกองเชียร์ให้ซื่อ เบิ่งเบิ่งบักเบิ่งบักน้อยน้อยมันงง เอ้า ลงไปแหม ตามันคือฝรั่งคัก ผมเป็นฝรั่งน้อยครับ <laughs> เอ้า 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 โอ๊ย หนาว มื้อเช้าไอก็เจ็บหัว อากาศเย็นบักคัก เจ้าบ่ไปโต้ลมหนาวนำหมู่หนู <laughs> ไปเข้าทางพู้น มันแดด
ก็เปิดสังกะสีแล้วก็เข้าไปทางนี้
<coughs>
มึงก็เปิดแล้วมึงตัว กูก็จะถ่ายมึงเปิดได้นี่น่ะ
เอ้ย หนาวให้ เอามานำอั่นยายไลติ
อะไร อะไร
รึมานำไผ
บ่ได้มามีอะไร
มานำไผซั้น
มานำป้องกันใช่ <laughs> แต่ผมก็ขับรถผมเลยเป็นคนขับ
เอาติ
แม่น
เอ้า พ่อใหญ่สนไปไสซั้น
เอา เอา
เอ้า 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 ฝรั่งน้อยเบิ่งม่วนม่วน
ต้องขาวบอกพี่ ลาบดอร์
<laughs> ตำอุ๊ย
โอ้ ตำตึงเลยสิหัวหักเลย
เอ้า โอ้ เอา
อีหยังอีหยังโอ้หยัง
โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเอาไปวางไว้โต๊ะ
เอาแม่ เอาพี่น้องเดี๋ยวคนขอไปรถกันลงมา เออเดี๋ยวผมกลับบ้านกันนะเดี๋ยวพอกันแรกครับ
ครับ เอาผู้ใดมารับ
ลุงครับ
เอาติ มาแล้วบ่
มาแล้วคนมาถ่าย บ้านอยู่ห่างกันอีกสิบสองโล
โอ๊ย เอาติ
แม่ ไปบ่
โอ้จอดอยู่หั้นน่ะ
ซอยเกี่ยวเขาบ่
โอ้ โอ๊ย เขาแล้วเบิดแล้ว
แล้วไม่แล้วว่าไม่สั่น โอเคแม่พ่อกันยังได้ครับ
โอ้จนเนี่ยไปไปพ้อกันมื้อแลง
ไผมาหับ
นั่นนั่นนั่น
ลุงครับ
เอามีพี่น้องน้องเขาอยู่บ่
เบิ่งแหน่ล่ะ
ฮะ มีทั้งพี่มีทั้งน้องครับแต่ลูกผู้เดียวครับ
มีพี่น้องน้องเขาอยู่ติ
โอ้ย
มีคนคบมึงอยู่บ่สันดอก
อืม
บางเทื่อกับพ่อคบบางเทื่อกับพ่อคบเป็นบาด
<chuckles> โอ๊ย ก็มึงก็เป็นบ้าเนาะ
แม่นอยู่ดอกกูก็ว่ามึงเป็นบาเป็นบางเทีย
อื้อ ป๊าด เบิ่งแหน่ เหลือประตู
มามาทางหลังนี่เสียวเสียวดิ
เป็นหยัง
เดินโหแม่มัน
มันสิเต้นคูบ <chuckles> ป๊าด งาม อันนี้ก็สิติดเนาะ บ้านหอบฝัน มาฮอดจอดถึงค่ะพี่น้อง แหม มอเตอร์ไซค์น้อย บัดที่ใดแท้มีสองคันสามคันพู้นน่ะ มี <chuckles> สมพ่อเพิ่นได้แข่งกันเด้อ ป๊าด ขึ้นไปเบิ่งวิว บรรยากาศพู้น แหม อันนี้ก็กกบักม่วง ก็สิร่วงโรย พาไปเบิ่งบรรยากาศข้างเทิงพี่น้อง มาเอาบรรยากาศ เชี่ย แหมบรรยากาศตอนเช้า โอ๊ยเลิศ บรรยากาศรอบบ้านค่ะ ป๊าด ว้าว ยังบ่หนาวเท่าเมื่อคืนเด้อนี่ เมื่อคืนหนาวกว่า อันนี้ก็สิเป็น ดาดฟ้า เอ้า <laughs> ลมหนาวมาเป็นบาดๆ โอ๊ย ขึ้นมาแล้วก็ลงไป มาดังดีแท้ ป้องป้อง ว้าย บ่ได้ตัว บ่ได้ตัว ได้ล่ะ เขาลืมมื้อซื่อ
เนี่ย
ๆบ่ได้ตั๋ว
ไปเห็นระบบปลาดุกอยู่ข้างหลัง
บ่
นี่นี่เขาสิดูดขึ้นหาจับปลาไว้แล้ว
อันหมู่จับขึ้นมาแล้วนั่นติ
อันนี้มันอันนั้นมันเป็น
รึจั่งใด
มันตกแล้วมัน
เอ้า อันนี้ก็แล่นอ้อมเรือนอยู่
มันมัน
<laughs>
มันก็อย่างเนี่ย อันนั้นก็มีแล้วนะมันเจ็บขึ้นมุดแล้วล่ะตกลงหลุมเห็นไหมเพื่อน
หือ
นี่นะโอ้ตายบ่หรอ
อุ๊ยมันบืนขึ้นมาแต่ในหลุมน่ะ
ตายบ่นะ
ติ อุ๊ย
มันก็เอาน้ำใส่อยู่มันมีน้ำ
อุ๊ย
พุ่นน่ะในกะละมังพุ่นน่ะ
ไส
หวง
เบิ่งพี่น้อง จุ๊บ ๆ อุ๊ย ป๊าด ปลาดุกนาน่ะ
โดนตัวนี้เอาให้ตะบักหลายนึงเอาไปให้น้ำ
แม่ม
แล้วมันบืนขึ้นมาสิละเก็บเอาน้ำมันนี่ได้นี่
อุ๊ย กำลังพอหมก อุ๊ย <laughs> อ่านจิต แกงใส่ อั่น หน่อไม้ส้มเนาะ เลิศเลยทีเดียว สูบ โอ๊ย น้ำมันบกอีหลีล่ะ พ่อใหญ่อาชิตาตั่ว เลาว่าสูบอะ แต่ว่าผู้ใดสิมาจับก่อน อื้อ เอ้า เฮ็ดหยังบัดนี้ เอ้า อื้อ เอ้า กด เอ้า เอ้า <laughs> โอ้ย มันก็หาอยู่หากินดี โอ้ย เอา เอา แม่ สดสด
กินก้อยกุ้งแล้วกูบ่ กับผักหมู
อุ๊ย ป๊าด เมนู แม่ เป็นๆครับผม เอ้า เทิงแล่นเล่นแล้วก็เมื่อยแล้วก็มากินหัวอาหาร โอ้ย พ่อเอ้ย แล้วก็ดื้อ
แกงเห็ดกันนะ
<laughs> แม่เห็ด บ่แม่นไข่เห็ดระโงก แล้วค่ะพี่น้องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
แก้มพัน
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ฮะ
ใส่
สวัสดีค่ะ